นาวจะผ่าตัดลดขนาดกระเพาะค่ะทุกคนอ้วนๆพุงใหญ่ๆอย่างนี้นะคะแขนใหญ่ๆแบบนี้ด้านข้างค่ะทุกคนด้านหลังนะคะสามชั้นเลยเห็นไหมฝากติดตามการผ่าตัดลดกระเพาะของนาวครั้งนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้นาวด้วยนะคะนาวอ่ะอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะมีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเจ็ดสิบสามอ้วนเตี้ยตันนาวเป็นเบาหวานแล้วเกิดจากกรรมพันธุ์ด้วยแล้วก็เกิดจากที่ตัวเราเองเนี่ย enjoy eating ไปหน่อย บี เอ็ม ไอ เนี่ยเกินแล้วนะคะโรคที่สองก็คือโรค PCOS แล้วก็โรคที่สามปวดข้อขามากมันทรมานเนาะอันที่สี่เลยก็คือกรนค่ะหายใจแรงนะคะสี่โรคเลยทุกคนเข้าข่ายที่จะผ่าตัดลดขนาดกระเพาะได้การผ่าตัดเนี้ยมันเป็นผ่าการผ่าตัดใหญ่ครั้งแรกของชีวิตเลยค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วนะคะจะผ่าตัดลดขนาดกระเพาะที่ เค พี เอส กับคุณหมออาร์ตดานุพลนะคะ
เขาตื่นมาเขาต้องเจอเธอคนแรกนะ ให้กำลังใจเขาก่อน
สู้ๆนะ เดี๋ยวเจอกันตอนตื่น
ครับ อันนี้คืออาหารมื้อแรกของเรานะคะ เหมือนน้ำข้าวอะค่ะทุกคน เรายังกินแบบอาหารแบบ เคี้ยวๆชิ้นๆไม่ได้ก็ต้องกินเป็นน้ำๆไปก่อน ยังไงฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนครบสี่เดือนแล้วค่ะค่อนข้างที่จะ happy มากๆเลยค่ะเพิ่งไปหาคุณหมอโรคประจำตัวมาซึ่งตอนนี้คุณหมอหยุดยาโรคเบาหวานแล้วค่ะค่าน้ำตาลก็เป็นปกติสุขภาพดูแข็งแรงหน้าตาแจ่มใสขึ้นหลายคนแบบจำแทบไม่ได้เลยหุ่นเปลี่ยนไปก็เลยบอกว่าเราไปผ่าตัดกระเพาะมาดีใจมากๆเลยค่ะคือนาวอ่ะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยค่ะอ้วกอาเจียนกรดไหลย้อนนะคะก็คือนาวไม่เป็นอะไรเลยเราทำตามคำแนะนำของคุณหมอด้วยผลลัพธ์ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะคะจะบอกว่าประทับใจคุณหมอมากคุณหมออาร์ตอะค่ะเขาสามารถตอบทุกคำถามที่นาวกังวลอยู่ในใจอะได้หมดเลย
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะจากสาวไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ไซส์ M ลดไปถึงแบบประมาณ สิบห้า กิโลได้เลย happy จริงๆเลือกไม่ผิดเลยค่ะที่ตัดกระเพาะที่ เค พี เอส เกษมราษฎร์